เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าการเรียนรู้เร็ว เป็นสิ่งที่ทันสมัยมาก sleep sandwich นะคะที่ เพื่อนๆสามารถหลับไปนะคะเรียนหลับเรียนหลับนะคะสลับกันเหมือนแซนด์วิชนะคะ2ก็คือเป็นการเรียน จากบทต่างๆที่เราสนใจก่อนนะคะไม่ว่าเป็น10บทนะคะเราไม่ต้อง step by step นะคะแต่ไปโฟกัสที่บทที่เราสนใจเป็นพิเศษก่อนนะคะทำให้ร่างกายเราตื่นตัวสมองเราตื่นตัวนะคะแล้วก็จิตสำนึกเราตื่นตัวทำให้เราเรียนรู้ได้พรุดปราดเลยค่ะแล้วก็ เคี้ยวหมากฝรั่งนะคะการ trick นี้นะคะเป็นใช้ในที่ต่างประเทศเขาใช้กันเยอะนะคะทำให้ relax ขึ้นศิลปินนะคะที่เป็นในดวงใจหลายคนเลยนะคะที่ใช้หมากฝรั่งในการ relax แล้วก็การโฟกัสเรียนรู้สิ่งต่างๆได้ง่ายเฉียบขึ้นค่ะ แล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆ การดื่มน้ำเยอะๆทำให้พลังในสมองนะคะ น้ำนี่คือจะเป็นของเหลวเป็นชากาแฟหรือว่าเป็นน้ำหวานก็ได้นะคะ แต่ส่วนมากนะคะเขาจะใช้การดื่มน้ำเปล่าเป็นประโยชน์ดีต่อร่างกายมากกว่าค่ะทำให้เรามีพลังมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีพลังโฟกัสและมีความจำที่ยาวขึ้นค่ะ แล้วก็เรื่องการฝึกอ่านนะคะทำให้อ่านเร็วขึ้นนะคะ ไม่ว่าเป็นการอ่านหนังสือหรือคอนเทนต์ต่างๆนะคะ เราลองฝึกดูค่ะ 1,000 คำต่อ 1 นาทีค่ะ ไม่ยากค่ะ ทำมาแล้วค่ะ แล้วก็เปิดเพลงฮัมเบาๆนะคะ ระหว่างที่เราเรียนรู้นะคะ เลือกเพลงด้วยนะคะ ว่าเป็นเพลงที่ฟังแล้วสบายนะคะ แล้วก็เพลงนั้นต้องไม่ดึงสมาธิของเรานะคะ หรือจุดโฟกัสต่างๆของเราไปที่เพลงนะคะ แต่เราจะโฟกัสที่ความรู้ค่ะ แล้วก็จดโน้ตค่ะ จดโน้ตคือจดลงสมองของเรานะคะจำไว้นะคะ ทริคง่ายๆ 7 ข้อค่ะ